เอาละครับคุณผู้ชมครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Last Day on Earth นะครับผมสำหรับวันนี้ครับจะไปลุยอีเวนต์การล่าครั้งใหญ่นะครับคุณผู้ชมครับ ก็ทำงานที่พ่อค้าโฮเลสมอบหมายเพื่อรับกุญแจใหม่วันใหม่ข้อเสนอใหม่นะครับคุณผู้ชมครับหลังจากนั้นให้เรากดเปิดเข้าไปเลยแล้วก็เรามาดูที่การมอบหมายนะครับคุณผู้ชมครับ อ่าก็จะมีซอมบี้อยู่สามประเภทนะครับมีผิวซีดอ่าอ้วนกรดแล้วก็ขบขี้โรคนะครับผิวซีดเนี่ยห้าตัวนะครับอ้วนกรดสามตัวขี้โรคหนึ่งตัวนะครับก็จะเจอได้ที่สันเขาหินปูนหน้าผาหินปูนแล้วก็ที่โรงงานนะครับคุณผู้ชม โอเคคุณผู้ชมครับก็เอาเป็นว่าก่อนไปรับชมคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์ กด subscribe ช่องให้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผมคุณผู้ชมไปกันครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ภารกิจของผมก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม ก็มาดูครับเปิดดูเลยแล้วก็ไปที่การมอบหมายเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ของผมภารกิจเสร็จหมดแล้วนะครับหลังจากนั้นเราจะได้พวงกุญแจนะครับก็มียี่สิบห้า สามสิบห้าแล้วก็สิบห้านะครับคุณผู้ชมครับ ก็กดเคลมไปให้หมดทั้งสามอันเลยนะคุณผู้ชมครับผมพอได้กุญแจสีฟ้ามาแล้วนะครับผมก็จะเปิดนี่หนึ่งครั้งห้าสิบอัน ได้กาวอ่ะคุณผู้ชมมีทั่วไปของหายากก็จะออกยากหน่อยนะครับแต่ว่าเราจะได้กุญแจของนักสะสมนะครับเป็นกุญแจดอกสีส้มนะคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมได้มาหนึ่งอันแล้วและถ้าได้ครบห้าอันครับก็จะเปิดไอ้พวกมีพวกปืนพวกอะไรพวกนี้นะคุณผู้ชมครับ โอเคคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กด subscribe ช่องให้ด้วยคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย